มันลงหัวแล้วใช่ไหมคะพี่ขา
ครับผม เริ่มลงหัวแล้วครับ
ประมาณไหนแล้ว
ประมาณเดินเข้าไปในร่องก็มิดหัวแล้ว
อ๋อไม่ลงหัว <laughs> ลงหัวกับมิดหัวไม่เหมือนกันนะลงหัวคือมัน
เออมันแหวกไอ้ที่ดาย่าหรือแหวกดูมันเป็นหัว เท่านิ้วโป้งตีนนิ้วโป้งมือได้แล้วครับ
อ๋อ3เดือนกว่าแล้วก็ได้กับพี่2กับ4ได้เลยค่ะ นะคะมันเริ่มลงหัวแล้วใช่ค่ะใช่
ก็ต้องใช้สองด้วยนะ
แต่ทางดินนะพี่ฉีดบ่อยได้นะ
เออที่จะ ทางดินนะผมสั่งมาเยอะแล้วผมฉีดบ่อยมาก
โอเคตอนนี้ขาดเหลืออะไรบ้าง
ค่าหญ้าผมก็ใส่ยาคุมเหมือนกัน ตอนนี้สูตรสี่ยังผมยังไม่กล้าใช้เลยบอกให้ได้ 4 เดือน
อืม มันไม่ได้มีอันตรายอะไรหรอกค่ะพี่ลงหัวแล้วก็ใช้ได้นะคะสูตร2กับสูตร4นะคะมัน3เดือนกว่าจะ4 เดือนแล้ว
ไอ้พวกนี้มันใช้กับ ปุ๋ยพร้อมปุ๋ยยูเรียได้ไหมครับ
คือตอนนี้ค่ะพี่นะคะเราให้ปุ๋ยทางใบนะคะถ้าเขาลงหัวแล้วพี่ให้เน้นทางใบเลยนะคะ ค่ะ
อ่าแล้วปุ๋ยยูเรียสิที่
เน้นให้สูตรอาหารทางใบเลย ยูเรียพี่ฉีดลงดินใช่ไหม
อ๋อที่ เอ๊ะยูเรียทางใบครับ
ยูเรียทางใบจริงๆไม่จำเป็นนะคะคุณบิ๊กนุ
ครับผม
ให้แค่สูตร2สูตร4ก็เพียงพอแล้วค่ะพี่
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะซื้อสูตร2สูตร4เนี่ยคือเราออกแบบผลิตภัณฑ์มามีสารอาหารครบที่พืชต้องการแล้วโดยเฉพาะมันสำปะหลังเนี่ยนะคะถ้าเขาลงหัวและสูตร2สูตร4เนี่ยก็เพียงพอแล้วค่ะพี่
ครับ